พี่ครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ ขอลงขออนุญาตลง
ครับผม
TikTok ได้ไหม
ได้ครับ
ภาพหนึ่งนาที เอาแบบธรรมชาตินะ พี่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 เคยเห็นผมเล่นอะไรนะกระบองสองท่อนที่ไหนนะ
เอ่อที่ศูนย์ฝึก แล้วก็ ลานกีฬา
นานนะครับ
ไม่นานครับสองอาทิตย์ที่แล้วครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าครับผม
ผมไม่ได้เข้าศูนย์ฝึกมาเป็นปีนะ
เหรอ
เออ
อ๋อ
แล้วแล้วเห็นที่ไหนอะตรงไหนอะ
สนาม ถนนคนเดิน
เอาถนนคนเดินด้วยเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วก็สนามฟุตซอลด้วยใช่ไหม
สนามฟุตซอลด้วยครับ
อยู่ตรงไหน
ฟุตซอลสนามฟุตซอลคือสนามที่เขาออกกำลังกายเขาเห็นอยู่ครับ
อ๋อพี่ผมผมควงเป็นไงบ้างอะ
ก็เก่งครับก็ นั่งดูอยู่ครึ่งชั่วโมงก็เก่งเล่นดีใช้ได้ครับ
อ๋อ เฮ้ยเคยเห็นคนเล่นกระบองไหมแถวหนองจอกอะ
ไม่เคยเพิ่งเห็นครั้งแรกครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผมครับ
ครับ